AJEV. Power your confident.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับเอลตูนกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ 33 มอเตอร์ไบค์ค่ะ อยู่แยกบางสีทองนนทบุรีนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน 33 มอเตอร์ไบค์นะคะ ซึ่งจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็รถจักรยานยนต์น้ำมันทุกยี่ห้อเลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับรถไฟฟ้า AJEV ค่ะ ทำไมเราถึงเลือกแบรนด์ AJ เพราะแบรนด์ AJ อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน 23 ปี และมีสินค้ามาตรฐานระดับโลก และมีบริการหลังการขายดีเยี่ยมค่ะ ดังนั้นเราจึงมั่นใจในการเป็นตัวแทนของแบรนด์ AJ ค่ะ และร้านของเราก็จำหน่ายรถแบรนด์ AJEV ทุกรุ่นนะคะ แต่ที่รุ่นที่เอลตุนจะแนะนำก็คือรุ่น C Lion เดี๋ยวตามกันไปดูกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่น C Lion ที่เอลตุนพูดถึงนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถนำไปจดทะเบียนได้ และที่สำคัญนะคะมอเตอร์ 2,000 วัตต์ค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเหลือง เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสีที่ขายดีที่สุด หน้าจอก็จะเป็น LED มีประกันระบบไฟ 1 ปี แบตเตอรี่ 2 ปี มอเตอร์ 3 ปีเลยนะคะ เอลตูนขอแนะนำเลยค่ะ เหมาะกับนักศึกษามาก เพราะราคาจับต้องได้นะคะ และรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เอลตูนชอบนะคะ ก็คือรุ่น Saber Tiger นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนแบตได้ 2 ก้อน swap แบตสลับกันได้นะคะสำหรับนักศึกษาที่อยู่คอนโดนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกเหมือนแบตหมด ยกแบตขึ้นไปชาร์จที่บนห้องได้เลย แถมสะดวกสบายมาก และรุ่นนี้นะคะก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ก็มีหลากหลายสีให้เลือกเยอะแยะมากๆเลย ก็แนะนำให้มาดูกันที่ร้านของเรา 33 มอเตอร์ไบค์นั่นเองค่ะ และถ้าพี่ๆ คนไหนสนใจนะคะ อยากได้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ แนะนำเลยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ AJEV สามารถแวะมาชมกันได้ที่ร้าน 33 มอเตอร์ไบค์ได้เลยค่ะ ร้านของเรานะคะ แอบบอกว่ามีบริการหลังการขายนะคะ เพราะเอลตุนไปดูมาแล้วด้านหลังสามารถซ่อมได้ที่ซื้อครบจบซ่อมได้ที่นี่เลยค่ะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ
AJEV. Power your confident.